สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ก็จะมาทำ หมูทอดนะ หมูทอดเห็ด ไม่ใช่หมูทอดธรรมดา และเริ่มก็ มันมีน้ำมันอยู่แล้วนะพ่อบ้านทอด อ่าเขาทอดอะไรนะ ทอดแหนม ก็เอามาทอดหมูต่อเลย มาดูนะมันจะติดไม่ติด นี่วันนี้จะใช้มือนะ มันจะได้ปั้นชิ้นเล็กๆ นี่ พ่อบ้านทอดหมูเสร็จแล้วก็เออทอดแหนมหมูนะ วันนี้มีแต่เรื่องหมู แล้วก็ทอดต่อเลย ต้องเอาน้ำใส่สักนิดนะ หมูก็เป็นหมูบดนะ เพื่อนๆนะ เครื่องแกงก็เครื่องแกงคั่วบ้านเรานี่แหละ ข่าตะไคร้พริกหอมกระเทียมขมิ้นกระชาย ชอบเผ็ดมากก็ใส่พริกมาก ชอบเผ็ดน้อยก็ไม่ต้องใส่เยอะนะ แต่ขมิ้นรับรองว่าเหลือง อันนี้เป็นขมิ้นหัวเล็กๆนะ จะเหลืองง่าย เพราะว่าถ้าขมิ้นหัวใหญ่เนี่ย เขาก็จะ ยังไงอ่ะ มันจะมีความเหลืองน้อยกว่าขมิ้นเล็กนะ เรียกว่าความเข้มข้นมันไม่เหมือนกัน ก็ต้องปั้น ปั้นเล็กๆนะ ใส่ใบมะกรูดซอยด้วย แล้วก็ใส่ น้ำปลานิดนึง ผงนัวนิดนึง น้ำตาลนิดนึงนะ กินลงกินแกงก็เบื่อแล้ว มากิน ทอดเห็ดมั่ง ทางใต้เรียกทอดเห็ด ภาคกลางเรียกทอดมันนะ มันหมูมันปลา ก็จะทอดไปเรื่อยๆจนหมดหม้อนะเพื่อนๆ ยิ่งปั้นไปปั้นมา สมใจก็จะปั้นชิ้นใหญ่ขึ้นซะแล้ว นี่เห็นไหม เพราะว่าต้องการให้มันเสร็จเร็วๆ แล้วนี้ทีนี้ก็รอให้เขาสุกนะ เราก็จะกลับเขาอีกด้านหนึ่ง ตรงไหนที่พอใส่ได้ก็ใส่ไปนะ อย่าไปรอ สักครู่เข้ามาดูกันนะ ทอดไฟอ่อนๆแบบนี้แหละเพื่อนๆ ข้างในก็จะหอมน่ากินนะ มันจะไม่เละ เนี่ย เราเบื่อปลาก็กินหมูเบื่อหมูก็กินปลา ที่จริงสมใจจะไม่เบื่อหรอกนะปลา แต่ทุกวันนี้มันไม่ได้หาเองนะ มันเป็นปลาที่ แม่ค้าเอามาให้ มันไม่เหมือนปลาสดๆ ก็เลยกินไปงั้นๆ พูดถึงว่าถ้าปลาใหม่ๆ เนื้อหมูก็สู้ไม่ได้นะ แต่ตอนนี้ก้ำกึ่งแล้ว เพราะว่า หมูไม่มีก้าง ปลา มีก้างและยังไม่สดอีก ผ่านอะไรต่ออะไรมาเยอะมาก เลือกกินเอาจ้ะ ในแต่ละวันนะ ใกล้จะเสร็จแล้วแหละ ก็ทอดกิน ในแต่ละมื้อแต่ละวันนะ เราเบื่ออะไรเราก็อย่าไปกินมัน เราก็หาอย่างอื่น ไลน์นี้สมใจก็ ขอบคุณเพื่อนๆนะ ที่มารับชมผลงานของสมใจ สมใจก็จะพยายาม ไปหาเพื่อนๆ ดูทั้งคลิปดูทั้งโฆษณาให้เหมือนกันนะ เราก็ ใช้ใจนี่แหละ สื่อถึงกัน ทำงาน แบบสนุกสนุก สบายสบายไปในแต่ละวัน เห็นไหมเห็นไหม เสร็จแล้ว นี่ น่ากินไหมจ๊ะเพื่อนๆ ทอดมันหมูหรือทอดเห็ดหมู ไลน์นี้ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเพื่อนๆที่มาชมผลงานบ้านสมใจนะ สวัสดีจ้ะ